دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยะวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมาอีน อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของสารานุกรมประวัติศาสตร์ครับ รายการนี้เรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พี่น้องที่มีข้อเสนอแนะมีคำถามนะครับ ก็ฝากไว้ที่หน้า Facebook Live ด้วยนะครับ แล้วพี่น้องที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของท่านนบีฮารูนนะครับ จริงๆท่านนบีฮารูนเนี่ยถูกเอ่ยชื่อไว้ในอัลกุรอานเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่บทบาทจริงๆของท่านต้องบอกว่าบทบาทจริงๆของท่านเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นบทบาทที่มาคู่กับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเป็นหลักนะครับ ทีนี้ ต้องย้อนเวลาเอ่ยถึงนบีฮารูน ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรอซูลนะครับ ก็คือนบีฮารูนเนี่ยเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดากับท่านมูซาอะลัยฮิสสลามเองนะครับ ทีนี้คือต้องย้อนกลับไปถึงตอนที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้รับการแต่งตั้งนะครับ ที่ท่านเนี่ยต้องการจะเดินทางกลับอียิปต์นะครับ จากเมืองมัดยันเนี่ยกลับมายังอียิปต์นะครับ เพราะจากไปเป็นเวลาสิบปีแล้วนะครับ คนนั้นก็มาพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกนะครับ คิดถึงบ้านนะ ก็ท่านต้องการจะจุดไฟคืนนั้นก็เป็นคืนที่หนาวเหน็บกลางทะเลทรายนะครับ ท่านก็เห็นแสงอยู่บนภูเขานะครับ ท่านก็เดินขึ้นไปบนภูเขานะครับ ผลปรากฏว่าท่านต้องตกใจอย่างยิ่งก็คือว่า ไฟที่มันติดเนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่บนพื้นดินนะ แต่มันติดอยู่บนต้นไม้และที่สำคัญก็คือว่าไอ้ต้นเพลิงเนี่ยต้นไฟเนี่ยมันไม่ได้มาอย่างพื้นดินด้วยนะครับ แต่มันมามันมันมันเหมือนกับลอยอยู่บนต้นไม้ และทุกครั้งที่มีลมพัดมาเนี่ยไฟมันก็ยิ่ง โหมกระพือขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงนะครับ เป็นเสียงที่ กับท่านก็คือ ก็ ละนะไลกะอิน ตีตัว คือ เสียงเนี่ยบอกกับท่าน แท้จริงฉันเนี่ยเป็นผู้อภิบาลของ ภูเขา ตัวอันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือในสุเราะห์ตอฮาอายะที่สิบสองนะครับบอกว่าอยู่บนภูเขาตัวอันศักดิ์สิทธิ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองนะครับหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ได้ มีคำสั่งนะครับให้เหมือนกับวันนั้นเนี่ยเป็นการแต่งตั้งท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับ ก็เหมือนกับว่า น้องรับทราบก็คือท่านเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดนะครับอันสืบเนื่องมาจาก ท่านเนี่ยได้ อมถ่านไฟไว้แต่ขณะที่ท่านยังเล็กเนี่ยท่านก็เลยร้องขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าขอให้ฮารูนซึ่งเป็นพี่พี่ชายเนี่ยเขาพูดได้ฉะฉานพูดได้ดีกว่าฉันเนี่ยให้เขามาเป็นผู้ช่วยฉันซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อนุมัตินะครับให้ฮารูนเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนบีมูซานะครับแล้วก็สั่งให้ทั้งสองบอกว่าอิซฮับอิลาฟิรเอานะอินนะฮูตอกอนะครับจงเดินทางไปยังไปเรียกร้องอย่างฟิรเอานะครับเพราะว่าฟิรเอาเนี่ยเป็นผู้ที่ละเมิดนะครับเพราะฉะนั้นนบีฮารูนจริงๆบทบาทของท่านก็เยอะเคียงข้างกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามแต่สาเหตุที่เอ่ยถึงนบีฮารูนน้อยเนี่ยนั่นก็คือท่านเป็นนบีเป็นรอซูลร่วมสมัยกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั่นเองนะครับ ในสุเราะห์ยูนุสนะครับอายะที่เจ็ดสิบห้านะครับซุมมะบะอัสนามิมบะดีฮิมมูซาวะฮารูนอิลาฟิรเอานะวะมาลาอีอีฮี บิอายาตินาฟัก ฟัสตักบารูวะกานูกามัมมุจริมีนนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าหลังจากพวกเขาเหล่านั้นแล้วเราได้ส่งมูซาและฮารูนไปยังฟิรเอาและบรรดาผู้นำของเขาด้วยสัญญาณทั้งหลายของพวกเราพวกเขาก็เย่อหยิ่งโอหังโดยพวกเขาเป็นกลุ่มชนที่มีความผิดนะครับอันนี้ในสุเราะห์ยูนุสอายะห์ที่เจ็ดสิบห้าซึ่งตรงนี้เองนะครับที่บอกว่ายืนยันการเป็นรอซูลของท่านนบีฮารูนเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอ่ยชื่อท่านร่วมกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูเชื้อสายของท่านนบีมูซาและฮารูนจริงๆก็คือเป็นเชื้อสายเดียวกันนะครับก็คือ ท่านนบีฮารูนและนบีมูซาเนี่ยก็คือมีพ่อชื่ออิมรอนซึ่งอิมรอนก็เป็นบุตรของกอฮิตกอฮิตก็เป็นบุตรของลาวีลาวีก็เป็นบุตรของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามนะครับยะกูบก็เป็นบุตรของอิสฮากอะลัยฮิสสลามและอิสฮากก็เป็นบุตรของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม <coughs> ทีนี้ต้องบอกว่าเชื้อสายเนี่ย ก็เป็นเชื้อสายที่ดีนะครับทีนี้เรามาดูทางมารดาของท่านก็คือมารดาชื่อยูกาบัตซึ่งเป็นบุตรของลาวีนะทีนี้ถ้าเราจะมองให้ดีเนี่ยก็คืออะไรครับอิมรอนเนี่ยได้แต่งงานกับคุณน้านะเพราะว่ายูกาบัตเนี่ยเป็นบุตรของลาวีนะต้องบอกว่า แต่งงานกับคุณอานะไม่ใช่ไม่ใช่น้าเนี่ยเป็นคุณอาของท่านเองนะแต่ว่า ซึ่งนักประวัติศาสตร์นักอธิบายกุรอานบอกว่าในอดีตเนี่ยการแต่งงานลักษณะแบบนี้ยังเป็นที่อนุมัตินะครับแล้วก็มาห้ามในยุคของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามที่ห้ามการแต่งงานกับเชื้อสายเดียวกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่นักประวัติศาสตร์ได้รวบรวมไว้นะครับทีนี้ท่านนบีมูซาแต่งตั้งฮารูนนะบทบาทที่สำคัญก็คือตอนที่ท่านนบีมูซาเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาซีนายนะครับเพื่อไปรับ ซูฮุบไปรับบทบัญญัติต่างๆจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงนั้นเองท่านนบีมูซาก็แต่งตั้งฮารูนขึ้นเป็นผู้ดูแลบันิอิสรออีลนะครับอันนี้ก็คือเป็นช่วงที่ เดินทางข้ามทะเลแดงมาแล้วนะครับบทบาทที่สำคัญเนี่ยก็คือในช่วงนั้นเองนะครับโดยในอัลกุรอานในซูเราะห์อันอารอฟอายะที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะอัลลอฮ์เล่าเรื่องนี้ไว้นะครับ ก็คือและเราได้สัญญากับมูซาสามสิบคืนคือตอนแรกเนี่ยมีคำสั่งให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามขึ้นไปบนภูเขาซีนายเนี่ยเป็นเวลาสามสิบคืนนะสามสิบวันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย วัตมัมนาฮาบิอัชรินนะครับหลังจากนั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพิ่มอีกสิบวันนะครับเหมือนกับทำให้สมบูรณ์อีกสิบวันดังนั้นกำหนดเวลาแห่งองค์พระอภิบาลผู้อภิบาลของเขาจึงครบจำนวนสี่สิบคืนและมูซาได้กล่าวแก่ฮารูนพี่ชายของเขาว่า จงทำหน้าที่แทนฉันในกลุ่มชนของฉันและจงปรับปรุงแก้ไขแต่อย่าได้ทำตามแนวทางของบรรดาผู้ที่ก่อความเสียหายนะแต่ว่าเวลาที่นบีมูซาเนี่ยไม่อยู่ปั๊บเนี่ยตอนนั้นเองพี่น้องก็นึกภาพนะที่ผมเคยเล่าพี่น้องฟังก็คือ ก่อนหน้าตอนอยู่อียิปต์นบีมูซาและฮารูนต่อสู้กับความดื้อดึงของฟิรเอานะครับแล้วก็บรรดาลูกสมุนของเขานะครับแต่เวลาข้ามทะเลแดงมาได้แล้วเนี่ย ท่านนบีมูซาต้องมาต่อสู้กับ บันิอิสรออีลเนี่ยความดื้อดึงของพวกเขาเองนะครับมูซาต้องมาต่อสู้กับบันิอิสรออีลเองคือตอนที่มูซาไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยก็มีคนหนึ่งนะชื่อมูซาซามิรีเนี่ยคนนี้ก็บอกกับพวกผู้หญิงนะครับให้เอาเครื่องประดับทองคำเนี่ยใครมีอะไรเนี่ยเอาออกมาหลังจากนั้นก็คือปั้นเป็นหล่อเป็นรูปวัวทองคำนะครับแล้วก็สักการะกันโดยมูซาซามิรีเนี่ยก็รู้ว่าอัตลักษณ์ของพวกบันิอิสรออีลเนี่ยอยู่กับการบูชารูปเคารพมานานนะครับหลังจากนั้นก็คือทำรูปเคารพให้ท้องเนี่ยกลวงนะครับแล้วก็เจาะรูที่หน้าด้านหน้าสองรูนะที่รูปเทพเจ้าวัวทองคำเนี่ยเจาะรูทางท้ายอีกสองรูเพราะฉะนั้นเวลาที่ลมผ่านมาเนี่ยก็เป็นยังไงครับก็มีเสียงกังวานที่ออกมาจากวัวทองคำตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยก็ทำให้บันิอิสรออีลเนี่ยคิดว่าพวกเขาได้สื่อสารกับพระเจ้าจริงซึ่งเป็นกลอุบายของมูซาซามิรีนะครับซึ่ง ตรงนี้เองนะนบีฮารูนก็เอาไม่อยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยความผิดของฮารูนเนี่ย จะความผิดของบันิอิสรออีลจริงๆก็คือการที่พวกเขาเนี่ยไม่ยอมเข้าเข้าไปยัง ไม่ยอมเข้าไป ยังดินแดนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้ก็คือบริเวณไบตุลมักดิสนะครับบอกกับมูซาบอกว่าให้ท่านกับพระเจ้าของท่านเนี่ยไป อะไรครับไป สู้รบเถอะพวกเราจะนั่งคอยอยู่ที่นี่นะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้บันิอิสรออีลที่ข้ามทะเลแดงมานะโดยนักประวัติศาสตร์บอกว่า คนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเป็นยังไงครับพวกเนี้ยซึ่งต้องจริงๆก็คือต้องเป็นนักรบนะเข้าไปแล้วก็ต้องต่อสู้กับชนพื้นเมืองนะแต่ว่า คนที่ไปหาข่าวบอกว่าโอ้โหเราไปแอบดูมาแล้ว บอกว่าพวกเนี้ยตัวใหญ่แล้วก็ดุร้ายมากเลยแต่ว่าที่นั่นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากนะโดยนักประวัติศาสตร์บางท่านบอกว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยถึงขนาดที่องุ่นเนี่ยต้องใช้คานหามสองคนเลยนะสมบูรณ์มากเลยนะแต่พวกบันิอิสรออีลก็ดื้อดึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมูซาก็พาฮารูนเนี่ยไปที่ภูเขาซีนายนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถอดวิญญาณนบีฮารูนที่นั่นแล้วก็มูซาก็ฝังศพฮารูนไว้ที่นั่นพอนบีมูซากลับมาคนเดียวเป็นยังไงครับ บันิอิสรออีลก็ฟิตนะห์นบีมูซาบอกว่านบีมูซาเนี่ยได้สังหารฮารูนเพราะอิจฉาฮารูนเนื่องจากว่าชาวบันิอิสรออีลเองเนี่ยเชื่อแล้วก็เคารพท่านนบีฮารูนมากกว่ามูซาเพราะเติบโตมากับบันิอิสรออีลเลยในขณะที่มูซาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในวังของฟิรเอานะครับในขณะที่ยังเด็กหลังจากนั้นเวลาที่โตขึ้นมาก็ออกมาจากเมืองก็ก่อเรื่องไปฆ่าคนตายก็ต้องหนีไปที่มัดยันนะครับไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตครอบครัวที่นั่นสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ย มูฮารูนเป็นที่รักของพวกเรามากกว่ามูซามูซาเลยสังหารนะครับแต่เรียบร้อยเนี่ยนบีมูซาก็ได้ละหมาดขอดุอานะครับให้ โดยบางรายงานเนี่ยบอกว่า นบีมูซาเนี่ยขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฮารูนฟื้นคืนชีพขึ้นมานะพวกนี้ก็เห็นนะบางรายงานบอกว่าเหมือนกับภาพที่พวกเขาได้เห็นนบีฮารูนเนี่ยนอนอยู่บนเตียงสีขาวนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เห็นว่าบนร่างกายของนบีฮารูนเองเนี่ยก็ไม่มีไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับที่เป็นไงครับที่ยืนยันว่านบีมูซาเนี่ยไม่ได้ฆ่าฮารูนนะครับเสร็จเรียบร้อยตัวนบีมูซาเองเนี่ยก็ได้รับวะฮีให้เดินทางไปที่นบูวานนะครับแล้วก็มูซาเนี่ยได้เห็นแค่ดินแดนไบตุลมักดิสไกลๆนะครับไปที่บนภูเขาที่นั่นเนี่ยก็ได้เห็นใกล้ๆนะแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ถอดวิญญาณของท่านเพราะฉะนั้นสรุปก็คือทั้งมูซาและก็ฮารูนเองก็ไม่ได้ไปยังอะไรครับดินแดนแห่ง ไบตุลมักดิสนะหรือบางคนอาจจะเรียกว่า The Promised Land นะครับดินแดนแห่งพันธสัญญาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สัญญาว่าจะให้มูซาและฮารูนแล้วก็บันิอิสรออีลเนี่ยได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะทีนี้ อันเนี้ยก็เป็นข้ออ้างหนึ่งของอิสราเอลนะครับที่เข้าไปยึดปาเลสไตน์นะครับไป ไปยึดดินแดนของพวกปาเลสไตน์แล้วก็บอกว่าอ้างว่าตรงเนี้ยเป็น The Promised Land นะครับเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาที่ พระเจ้าเนี่ยได้สัญญาว่าจะมอบให้กับชนชั้นชนชาติบันิอิสรออีลนะครับซึ่งเป็นข้ออ้างที่ที่ ในความคิดของพวกเขาเนี่ยเขาบอกว่าสมเหตุสมผลนะแต่ว่าในขณะที่ของเราเนี่ยก็คืออะไรครับ ก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้แล้วว่าอะไรครับให้เข้าไปพวกเจ้าก็ไม่เข้านะและที่สำคัญก็คือต่อมาภายหลังเนี่ยพวกนี้ก็ได้เข้านะแต่ว่าไอ้กลุ่มคนที่ข้ามจากทะเลแดงมาเนี่ยที่ได้เห็นมุอญิซาตจริงๆข้ามจากทะเลแดงมาเนี่ย พวกนี้ก็อะไรครับไม่ได้เข้าเหมือนกันนะครับ แต่ข้ออ้างของพวกนี้ไม่เป็นผลเนื่องจากอะไรครับหลังจากที่ท่านนบีมูซาเนี่ยได้ตายไปนะฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำนบีมูซากลับไปแล้วเนี่ยมูซาก็มอบหมายให้กับคนรับใช้คนสนิทคนหนึ่งนะครับก็คือยูชะบินนูนนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แต่งตั้งให้ยูชะเนี่ยได้ทำหน้าที่ต่อจากท่านนบีมูซานะครับโดยยูชะเนี่ย ตอนมูซาตายเนี่ยก็ฝังศพท่านนบีมูซาไว้บนบนภูเขาซีนายนะซึ่งเขาบอกว่าอยู่บนเนินทรายสีขาวเอ้ยสีแดงนะบนภูเขาซีนายเนี่ยพอฝังเสร็จเรียบร้อยเนี่ยยูชะก็ทำหน้าที่ปลุกใจนะประชาชนนะครับให้ให้เข้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญานี้ที่ไบตุลมักดิสนะแต่ว่ากลุ่มคนกลุ่มแรกๆเนี่ยที่ข้ามทะเลแดงมาได้เนี่ยก็เป็นยังไงครับก็ดื้อดึงไม่ยอมเข้านะ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้เราทราบว่าอายุนะครับระหว่างยูชะกับท่านนบีมูซาเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรทีเดียวนะครับ ตอนที่ยูชะเนี่ยถูกเอ่ยถึงครั้งแรกนะครับก็คือช่วงที่ พา เดินทางร่วมกับท่านนบีมูซาไปหานบีคีเดสนะครับตอนนั้นที่นบีมูซาเนี่ยถูกถามว่าในหมู่พวกเราเนี่ยใครเป็นผู้ที่รู้มากที่สุดนะครับซึ่งท่านนบีมูซาก็ตอบโดยไม่ได้รอวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดในหมู่พวกเจ้านะซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สอนงานท่านนบีมูซาโดยการที่ให้ท่านเนี่ยเดินทางไปพบกับท่านนบีคีเดสนะครับทีนี้ ยูชะเนี่ยต้องบอกว่าก็ต้องใช้ความอดทนนะครับพอทำหน้าที่ต่อจากท่านนบีมูซาก็ต้องพยายาม ปลุกเร้าบันิอิสรออีลให้เดินทางไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาที่ไบตุลมักดิสถึงแม้ว่าชนพื้นเมืองจะตัวใหญ่แล้วก็ดุร้ายในความคิดของเขานะแต่บันิอิสรออีลก็ดื้อดึงนะครับไม่ยอมไปนะในช่วงแรกนะครับซึ่งในสุเราะห์อัลอารอฟนะครับอายะที่เก้าสิบสี่เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะมาอัรซัลนาฟีกอรยะติฮีมิมมินนบียินอิลลาอะคอสนาอะฮลาฮาบิลบะซาอิวัดดอรออิละอัลลาฮุมยะตะดอรออูนนะครับและเรามิได้ส่งนบีคนใดไปในเมืองหนึ่งเมืองใดนอกจากเราได้ลงโทษชาวเมืองนั้นด้วยความแร้นแค้นและการเจ็บป่วยเพื่อว่าพวกเขาจะได้นอบน้อมคือในขณะที่พวกเนี้ยดื้อดึงเป็นไงครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ก็ลงโทษพวกเขาเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็หลงทางอยู่ในภูเขาวงกตนั่นเองนะในป่าวงกตนะผมใช้คำว่าป่าวงกตเพราะว่าพวกนี้ไม่ว่าจะพยายามเดินทางออกมาจากเมืองเท่าใดนะครับก็ไม่สามารถจะเดินทางออกมาได้พวกนี้พยายามปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับพยายามปีนขึ้นไปอยู่บนเขานี้นะแล้วก็มองไปข้างหน้าว่าถ้าจะออกจากป่าเนี่ยจะไปยังไงพวกนี้บางคนก็หวังที่จะออกจาก จากป่านี้แต่ไม่ได้เดินทางไปยังไบตุลมักดิสนะต้องการที่จะหันหลังกลับไปยังอียิปต์นะครับ ขึ้นไปบนภูเขาขึ้นไปบนต้นไม้มองจากที่สูงไปก็คิดว่าอะไรครับ <coughs> สมมุติว่าหันไปข้างหลังเนี่ยออกจากป่าได้แน่นอนถ้าลงจากเขาอันนี้เดินตรงไปแต่ท้ายที่สุดก็เป็นไงครับเวลาลงมาจากภูเขา ที่หวังว่าจะออกจากป่านี้ได้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำให้พวกนี้หลงทางอยู่ในนั้นจนกระทั่งกลุ่มชนที่ข้ามทะเลแดงมานะครับโดยที่นักประวัติศาสตร์บอกว่าอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยได้เสียชีวิตหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในสุเราะห์อัลอารอฟอายะที่เก้าสิบห้าเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าซุมมาบัดดันนามากานัสไซอะติสฮะซะนะฮัตตาอาฟาว วะกอลูกอตมัสซะอาบาอานาอัดดอรออูวัสซรออูฟะอะคอซนาฮุมบักตาตาวะฮุมลายะชอูรูนนะครับ และภายหลังนะครับเราได้เปลี่ยนความดีแทนที่ความชั่วจนกระทั่งพวกเขามีมากและพวกเขากล่าวว่าแท้จริงได้ประสบกับบรรพบุรุษของเรามาแล้วซึ่งความเดือดร้อนความสุขสบายแล้วเราจึงได้ลงโทษพวกเขาโดยกระทันหันขณะที่พวกเขาไม่รู้ตัวนะครับซึ่ง ท่านนบียูชะเนี่ยก็ได้พยายามปลุกเร้านะครับ ต่อผมผมจะใช้คำว่า บันีอิสรออีลรุ่นเยาว์เลยนะครับบันีบันีอิสรออีลรุ่นเยาว์เนี่ยเวลาที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกนี้ตายลงเนี่ยก็ปลุกเร้าบันีอิสรออีลรุ่นเยาว์ให้ทำหน้าที่ในการทำตามที่อัลลอฮ์สั่งไว้ก็คืออะไรครับไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญานั้นก็คือมุ่งตรงไปยังไบตุลมักดิสนะครับโดยท่านนบียูชะเนี่ยก็แต่งตั้ง คือ ลูกหลานของนบียะกูบเนี่ยมีสิบสอง สิบสองคนนะเพราะฉะนั้นก็แต่งตั้งสิบสองคนเนี่ยทำหน้าที่เลยนะครับปลุกเร้ากลุ่มคนในตระกูลของตัวเองเนี่ยให้อะไรครับเดินหน้าต่อไปนะครับซึ่ง ก็ได้ผลนะครับ จากที่ตอนแรกเนี่ยพวกนี้กลัวนะครับว่าถ้าเดินทางไปแล้วเนี่ยจะต้องพ่ายแพ้เพราะว่ากลุ่มชนในเมืองเนี่ยตัวใหญ่นะครับทีแรกก็ไม่กล้านะแต่ว่าการปลุกเร้าของยูชะเนี่ยต่อเนื่องนะครับก็ภายหลังก็ทำให้พวกเนี้ยกล้าที่จะเดินทางออกจากเมืองนะครับออกจากเมืองมุ่งตรงไปยังไบตุลมักดิสนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ประสบความสำเร็จด้วยนะครับในการที่ออกจากป่าวงกตนะครับคือในขณะที่ถ้าออกแล้วก็จะหนีเนี่ย <coughs> อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ออกนะเพราะว่าอะไรครับเป็นการลงโทษให้หลงอยู่ในนั้นแต่ถ้าออกแล้วเพื่อจะเดินทางไปสู่คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺก็จะประทานความสำเร็จให้กับพวกเขานะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ พี่น้องครับ สารานุกรมประวัติศาสตร์เนี่ยมีนัดกับพี่น้องทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะพี่น้องครับเรื่องราวของนบียูชะเนี่ยกำลังเข้มข้นนะครับแล้วก็ยูชะก็เหมือนกับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแทนท่านนบีมูซานะครับทีนี้การเดินทางเนี่ย มันไม่ได้ราบเรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันต้องการเดินทางโดยปกติมันก็ยังมีอุปสรรคนะครับทีนี้ยูชะจะเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาโดยราบเรียบหรือไม่เป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับก็ เสียดายนะวันนี้เวลาหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับส่วนพี่น้องที่มีข้อเสนอแนะอะไรนะครับเราติดต่อกันทางหน้า Facebook Live นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาเลยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์
لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق.